ครับ ห้องนี้เป็น หกสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ ที่ Q สามสิบหก นะ IDEO Q SUKHUMVIT สามสิบหก นะครับ เข้ามาเป็นครัวนะ ได้ครัวปิดด้วย นี่นะ เป็นครัวปิดนะครับ พื้นที่ครัวเยอะพอประมาณนะ มาดู living room นะฮะ living room เนี่ยความเจ๋งก็คือว่าได้กระจกโค้งนะ นะครับ ถ้าดูทรงจะเห็นว่ามันเป็นกระจกโค้ง พื้นที่ living ก็ผมว่าโอเคนะ พอประมาณ ใช้ได้อยู่นอนนั่งได้หลายคน แต่ว่าจุดของมันก็คือโซฟานะฮะ โซฟาต้องเป็น โซฟาต้องเป็นโซฟาเข้ามุมด้วยนะ เข้ามุมแบบเอียงๆนะ อาจจะหายากนิดหนึ่งนะฮะ อ่าให้ดู นี่มองจากอีกมุมหนึ่ง ตรงนู้นก็เป็นโซนทานข้าวนะฮะ แล้วก็ตู้ทีวีก็บิวได้เยอะเลยนะ อันนี้เขาก็บิวเป็นกระจกเป็นหินอ่อนเป็นอะไรทำได้เยอะนะฮะ ห้องนี้กระจกค่อนข้างเยอะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นห้องหัวมุมนะฮะ อย่างมุมตรงนี้ก็เขาทำให้เป็นโซนทำงานนะครับ ก็มีกระจกนะฮะ โต๊ะกินข้าวนะ โต๊ะกินข้าวก็เขาเล่นเป็นกระจกแบบเยอะๆเลยเพื่อจะได้สะท้อนวิวฝั่งนู้นมาให้นะฮะ โต๊ะกินข้าวนี่แอบเล็ก แอบเล็กไปหน่อยแต่ก็ผมว่าใช้ได้อยู่นะ โอเค ส่วนจะพาไปดู Master Bedroom นะฮะ ห้องนี้มันจะ หกสิบสี่ ตารางเมตร มันจะแอบมีพื้นที่ทางเดินนิดนึงนะฮะ ก็ต้องทำใจหน่อยครับ ตรงนี้เป็น Master Bedroom นะ Master Bedroom ใหญ่ดีนะครับ ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีกระจกบานใหญ่ให้นะครับ เพดานสูง สองจุดเจ็ด นะ อาจจะไม่ได้ไม่ได้สูงมาก แต่ก็เป็นความสูงที่ผมว่าพอดีนะ ห้อง สองจุดเจ็ด นี่คือ จัดว่าอยู่แล้วสบายไม่รู้สึกอึดอัดละ ถ้า สองจุดหก เนี่ยอาจจะรู้สึกนิดนึงนะ นี่นะครับ พื้นที่เยอะ แล้วก็ปลายฝั่งนู้นก็จะเป็นโต๊ะแต่งหน้าเป็นตู้เสื้อผ้านะ นี่นะครับ กระจก ทีนี้กระจกมันก็ใหญ่ระดับหนึ่ง แต่ แต่ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ เสียดายกระจกนิดหนึ่งนะ ถ้าใหญ่แบบโมบิผมว่าจะว้าวกว่านี้หน่อยนะ แล้วก็นี่ครับ ห้องน้ำนะ ที่นี่ค่อนข้างจะ Japanese จ๋าเลยนะครับ ก็คือห้องน้ำส่วนกลางก็มีออนเซ็น มีอะไร มี tea room มีอะไร Japanese มากนะ ห้องน้ำก็มีอ่างให้นะฮะ ก็จัดว่าเป็น ผมว่าถ้าที่นี่ปล่อยเช่าเนี่ยโอเคนะ เป็นสเปคการปล่อยเช่าที่ดี อันนี้ได้ washlex ด้วยนะครับ เป็นสเปคการปล่อยเช่าที่ผมว่าโอเคเลย อ่ากลับมาห้องน้ำห้องเล็กนะ ห้องน้ำห้องเล็กสเปคมาตรฐานนะครับ นี่สุขภัณฑ์นี้เป็นสเปคปกติละนะ ส่วนห้องนอนเล็กนะฮะ ห้องนอนเล็กนี่เขาวาง queen size ก็โอเคนะ ผมว่าห้องแบบ หกสิบสี่ ตารางเมตร ได้แบบนี้นี่คือโอเคเลยนะ ตู้เสื้อผ้าเขาก็มีให้ดูนะ อันนี้เขาทำเป็นกระจก เพราะห้องมันแคบหน่อยก็ทำตู้เสื้อผ้าเป็นบานกระจกนะ ผมว่ามันมันช่วยช่วยทำให้เหมือนห้องมันกว้างขึ้น นี่มาดูครัวนะฮะ อ่ะ จบกันตรงนี้แล้วกัน นี่ living นะ ผมว่าก็ layout ใช้ได้อยู่นะ โครงการนี้ส่วนกลาง ผมว่าว้าวดี ชอบชอบเป็นส่วนกลางที่ผมชอบ นะ ใครสนใจก็ ลองมาดูกันครับ